สวัสดีค่ะผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังจะไปเมืองมัลลิกากันนะครับ
โอ้เมืองมัลลิกาอยู่ที่ไหนอะลูก
ที่เมืองโบราณ
อ๋อเมืองโบราณเนาะนี่ไงนี่ไงเราจะไปแต่งชุดแบบโบราณย้อนยุคกันนะ เขาจะมีชุด สมัยโบราณให้เราใส่เนาะ เราไปดูกันเลยค่ะผู้ชมแต่ตอนแรกเราต้องมีไปซื้อบัตรก่อน บัตรเข้าชมก็คนละ150บาทนะคะคนละ150บาท
เงินสตังค์
เอ้ย <laughs> ไม่ถ้าเงินไทยเราอะ150บาทนะคะต่อท่านเด็กไม่ต้องเอ๊ะอย่างก้านี้100บาทค่ะ คนแก่65ไปแล้วฟรีนะคะ จ่ายค่าเข้าแล้วก็ไปต่ออีกห้องหนึ่งคือห้อง
แต่ยายไม่ได้แต่งด้วย
ใช่ใช่เราจะไปจ่ายห้องที่แต่งตัวนะเราจะไปเลือกชุดก่อนนะคะผู้ชม ชุดมีให้เลือกหลายสีหลายแบบนะคะ อยู่ในนี่แหละค่ะนี่ตามหุ่นที่โชว์นี้นะคะ
แล้วการแต่งตัวยังไงล่ะ
ก็แต่งชุดไทยไงใช่ไหมชุดไทยของเด็กก็มีนะคะ ของผู้ใหญ่ก็มีทั้งเป็นแบบโจงกระเบน หรือไม่ก็ มีให้เลือกหลายแบบค่ะ ของผู้หญิงก็ทั้งเป็นผ้านุ่ง แล้วก็โจงกระเบนนะคะหรือสบายก็ได้ค่ะ ไปเลยไปเลยนะคะลองไปเดินดูนะคะ นี่ค่ะเลือกชุดได้แล้วเราก็ออกมาถ่ายกันเลย
ถ้ากล้าล่ะ
ก้าก็ใส่ชุดนี่ไงแบบเดียวกับ พ่อเลยใช่ไหมครับ
ป้าชุดไหน
ป้าชุดสีชมพูแต่ป้าตอนนี้ป้าจะเป็นช่างภาพให้ก่อนนะเอาไปถ่ายกันเลยเข้าไปเลยค่ะทีนี้ถ่ายเสร็จหน้าประตูหน่อยเอาเดินจ่ายบัตรให้คนตรวจหน่อยนะไปเลยไปเลย <laughs> กล้ารีบเดินริ้วก่อนแล้วใช่ไหมลูก
นำแม่ไปก่อนแล้วแม่เสื้อสีขาว
โอเค โอ้ดูสิเดินเข้าไปเมืองโบราณก็จะไปเจอ อะไรก่อนเนี่ย
ไปซื้อจักรจั่น
อ๋อไปเจอของเล่นก่อนใช่ไหมลูกนี่นะคะผู้ชมค่ะทางเข้าก็เหมือนสวน
สวนสนุก
เหมือนสวนสาธารณะกว้างๆเลยเนาะลูกเนาะนี่ไงนี่ไงบรรยากาศเห็นไหม เป็นบ้านหลังโบราณเห็นไหมลูกตรงนั้นใช่ไหมมองไปนะเห็นไหมเป็นบ้านทรงโบราณเก่าๆ
ไปซื้อลูก ไปซื้อจักรจันทร์มา
อ๋อ
30 บาทราคาไม่แพง
ครับครับ เดินตรงเข้าไปนะคะ นี่ไง นี่ไง ที่กล้ารีบเดินไปหาของเล่นเลยนะคะผู้ชม ใช่ไหม กล้ารีบเดินไปจ้องเลยว่าจะเอาอะไรนะ
ใช่ คันในร้านก้าก็รู้ทันทีเลย จักรจันทร์
จักจั่น ไอตัวหมุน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 ใช่ไหมลูก นี่แหละค่ะ นี่นะคะ จุดนี้น้องกล้าขอยืนเลือกอย่างแบบชอบมากค่ะ จุดนี้นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ เลือกเสร็จแล้วอ่ะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
นะคะ เอายังเลือกอยู่ ยังเลือกอยู่ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ ทดสอบหน่อยค่ะ ทดสอบ <laughs> ทดสอบเสร็จแล้ว
เสียงจักรจันทร์
อ๋อเหรอลูก โอ้ นี่ถ้วยก็มีนะคะ ถ้วยกระถางต้นไม้กระถาง
ถ้วยโบราณ
ใช่ ถ้วยกระถางดอกไม้ลูกเนี่ย เห็นไหม 70 สตางค์ 70 สตางค์นะคะ ตรงนี้ เป็นของเกี่ยวกับโบราณทั้งนั้นเลยนะคะ
จุดนี้ก็ขอ action หน่อยให้พ่อแชะแชะสักแป๊บ
แชะแชะแชะ โอ้โห ดีเลย ดีเลย รอเลยทีนี้
สลอเลยท่านขุน
ท่านขุนน้อย <laughs> ท่านขุนน้อย เดินชมเมืองเลยค่ะ
เฮ้ป่าจริง
เอ๊ะ แต่เราต้องไปทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนี่ไง ตรงนี้เขาเรียกว่าย่านการค้านะคะ ในสมัยรศ. 124 ค่ะ ป้ายตรงนี้ค่ะ เขาตั้งไว้ ก็เลยถ่ายมาให้อ่านให้ชมหน่อยนะคะ มาทานก๋วยเตี๋ยวกันค่ะผู้ชมค่ะ ตรงนี้เขาก็จะตั้งจุดแบบมีน้ำผึ้งอะไรของที่จะโชว์ไว้ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นะคะ เป็น
นี่คือ
เรือนริมน้ำ
ไก่
เป็นร้านริมน้ำเนี่ย เห็นไหม
ลอยเงาเงา
ควันขโมงโฉงเฉง
โบ
<laughs> โอ้ย
เสียง
ให้บรรยากาศเลยนะคะ
ได้ยิน เมาแล้ว แต่บักลากันเมื่อวันนั้น
แต่งชุดก็เป็นไง แต่งชุดก็แต่งชุดโบราณเลยนะคะ
ใช่ครับและกามาร้องเพลง
นี่เห็นไหมลูก กล้าสั่งอะไรกินนะครับ กล้า
ก๋วยเตี๋ยวเส้นกลาง
เส้นกลาง อ๋อ มีเส้นกลางเหรอ
มีเส้นกลางเส้นเล็กเส้นใหญ่
อ๋อ เส้นกลาง เส้นเล็ก เส้นใหญ่นี่นะคะ อยู่ตรงนี้ บรรยากาศริมน้ำแบบนี้นะคะ ศัพท์การพูดจาก็จะเป็นแบบ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ แบบ โบราณเลยนะคะ ทุกคนก็มาอยู่ในธีมโบราณกันนะคะ
และจะตีฉาบด้วย ดูนะ
นี่ ก็นั่งทานอาหารกันรอกันสักครู่นะคะ ตรงนี้ การเดินเข้ามาตรงนี้ ก็จะมีแต่งชุดไทยก็ได้ ไม่แต่งชุดไทยก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่นักท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเราอยากให้กิจกรรมมันดูสนุกครึกครื้นเราก็ลองแต่ง
ไปตีระนาดไทย
นะคะ เราลองแต่งตาม
ชุมทาง
เหตุการณ์ของเขาไปแล้วไงกล้าเป็นไงลูกถึงตรงนี้มีของเล่นอะไรอีกบ้างครับ
ของเล่นไม่มีแล้ว
ทานข้าวเสร็จเราก็เดินเข้ามาตรงนี้ไงเป็นร้านที่ขายขนม เยอะมากเลยเนาะมีขนมโบราณเยอะหลายชนิดมากเลยค่ะผู้ชม เราก็จะแลกเหรียญแลกการใช้เงินของเขานะคะก็จะสมมุติให้เป็นเงินโบราณนะคะ เขาให้มา เป็นเหรียญรูเหรียญมีรูแบบนี้ค่ะจะกำหนดให้ พวงหนึ่งก็จะ ตีเป็นเงิน50 บาทนะคะแต่มีประมาณ10 เหรียญหรืออะไรประมาณนี้นะคะเป็นเหรียญ เหรียญทองแดงร้อยๆเป็น10 อันนะคะอยู่ในนั้นนะคะสมมุติเหมือนว่าเรา เป็นคนสมัยก่อนอะไรแบบนั้นนะคะอาหารขนมก็จะเน้นเป็นของโบราณ ขนมไทยแท้ๆเลยนะคะผู้ชม บรรยากาศก็แบบนี้ค่ะจัดให้เป็นเหมือนโบราณจริงๆนะขนมก็อร่อยมากเลยค่ะเห็นทุกอย่างก็อยากกินทุกอย่างเลยนะคะ
20 อัน
เห็นอะไรก็อยากจะซื้อไปหมดเลยใช่ไหมก้า
ใช่แล้ว
แล้วเป็นไงก้าได้ขนมอะไรบ้างนะลูก
สนุก หนมอะไรไม่รู้
ไม่รู้ชื่อเหรอลูก
ไม่รู้ชื่อว่าหนมอะไรแล้วแก่แล้ว
แต่อร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหมลูก
อ ร่อย
ขนมเบื้องขนม้
นมเบื อง
โอ้
นมชี
<laughs> มีหลายอย่างเลยนะคะ
นมชี
ไม่ใช่
นมชี ไม่ใช่นมชี
ขนม
นมกล้วย
ใช่กล้วยปิ้งก็มีขนม ข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งอะไรก็มี
อะไรก็มี โอ้หลายอย่างหลายอย่างค่ะผู้ชมค่ะ
โอ้หลายอย่างหลายอย่าง
มาเลยนะคะ ตรงนี้ล่ะค่ะทำกันใหม่ๆสดๆเลยนะคะร้านรวงแถวนี้ วางกันแบบเดินชมก็เพลินเห็นแต่ละอย่างก็น่าทานมากเลยค่ะ เราก็จะเดินชมกันไปนะคะทองหยิบทองหยอดฝอยทองมีครบค่ะ นี่ยังมีปลาหมึกด้วยนะคะปลาหมึกปิ้งโอ้โหปลาหมึกแห้งปิ้งนะคะก็เตาถ่านแบบ เหมือน ทำเป็นแบบโบราณขึ้นมาเลยนะคะ มีเตาถ่านมีการจัด บ้านจัดอะไรก็เหมือนแบบยุคก่อนๆเลยค่ะ เหมือนเราย้อนยุคเข้ามาดูนะคะ
มันละว้ามา
วาร์ปมาใช่ไหมลูก <laughs> วาร์ปมา เมืองโบราณทุกอย่างก็จะย้อนเป็นโบราณหมดเลยนะคะการพูดการจาการแต่งตัวนะคะ นี่แค่ช่วงต้นๆแรกๆเลยนะคะที่ตรงนี้ก็กว้างมากเลยนะคะ พอดูทางอาหารเสร็จก็มีตรงเข้าไปอีกนะคะจะมีเรือน สำหรับ น่าจะเป็นเหมือนร้านอาหาร โรงเรือนอะไรแบบนั้นนะคะ
ลงเรือ
นะคะเนี่ยมองไปตามวิวเนี่ยเห็นไหมคะวิวแม่น้ำด้วย
สวยมากเลยค่ะ โอ้โฮ
วิวคลองน้ำเนี่ยสวย ดูแล้วสดชื่นนะคะบรรยากาศดีดีค่ะผู้ชมค่ะ เห็นแล้วแบบ เดินดูแล้วเราก็ไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยค่ะมันมีความสุขมันดูแล้วเพลินนะคะ นักท่องเที่ยวก็เยอะมากอยู่นะคะ จุดนี้คือจุดหนึ่งนะคะที่เราจะผ่านเข้าไปด้านในก็คือ ตรงนั้นคือบ้านทรงไทยนะคะผู้ชมเรามองเห็นไกลๆเนี่ยแหละค่ะ บ้านเรือนไทยประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี เนี่ยแหละให้เราเดินขึ้นไปชมนะคะเป็นบรรยากาศของ โบราณ บ้านสมัยก่อนนะคะ
สมัยตั้งแต่ยังไม่เกิดยังสวยงาม
โอ
เพราะขนาดแบบนี้แล้วก็เริ่มไม่สวยงามเริ่มเก่าแล้ว
้ นานแล้วก้าแบบเนี้ยบ้านแบบนี้ลูกบ้านโบราณเนี่ยเห็นไหม
ตั้งแต่สมัยนู่นเลยเหรอ
นานมากแล้ว
นานมาเลยเหรอ
ใช่ใช่
และดูอุลติตุ
เรือนอันนี้เขาก็คือเรือน คหบดี
ฮะ บอกว่าอะไรบดี
มีชื่อน่าจะเป็นตำแหน่งหรืออะไรสักอย่างนะคะเรือนรับรองอะไรแบบนี้นะคะ เป็นมุมเป็นบ้าน สำหรับ ชื่อแบบนี้ที่เราอ่านดูนะคะแต่ก็ไม่เข้าใจความหมายว่าน่าจะเป็น บ้านเรือนของ คนที่พักตรงนี้นะคะก็จะมีชื่อบ้านอันนี้ให้นะคะ นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศแบบ ไทยแท้แต่โบราณนะคะผู้ชม นี่ค่ะด้านบนบรรยากาศก็สวยงามนะคะที่เรือนไทยนะคะ เรือนไทยหลังนี้เขาก็จะจัดแต่งให้ มี เตียงนอนนะคะอยู่ด้านห้องนอนนะคะมีโชว์ให้เราดูนะคะ เกี่ยวกับบ้านไม้เรือนไทยตรงนี้นะคะ เป็นบรรยากาศที่ดูสวยงามค่ะผู้ชมค่ะ นั่นแหละค่ะก็จะมีนักท่องเที่ยวหลายท่านก็แวะเข้ามาเที่ยวชมกันนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็จะไปนั่งชมกันนั่งดูกันตรงที่ห้องนอนนะคะ บรรยากาศก็นี่แหละค่ะห้องนอนที่ตกแต่งไว้แบบนี้นะคะเตียงโบราณเตียงไม้บ้านไม้แบบนี้นะคะ หน้าต่างก็ล้อมรอบด้วยบรรยากาศของต้นไม้นะคะ ชมไปด้วยกันเลยนะคะ ผู้ชมค่ะ จากนั้นเราจะไปกันต่อด้านในนะคะ
ค่ะ
ใช่ไหมก้า
กะ
ก้าได้ขึ้นมาลองข้างบนดูใช่ไหมลูกได้ขึ้นมา
ใช่แล้วขึ้นมาตีละนา
ตีระนาดด้วย
ด
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น โรงสีข้าวนะคะ
ลีลีข้าวสาร
<laughs> ไม่ใช่นั่นมันการละเล่นโรงสีข้าวก็จะเป็นการสีข้าวด้วยมือนะคะที่เขา ทำจำลองให้ดูนะคะ แล้วตรงเข้าไปอีกนะคะผู้ชมทางข้างในมันมีทางตรงเข้าไปด้านในอีกนะคะสวนตรงเนี้ย สวนของบ้าน มัลลิกานี่นะคะ
กาลาเล่นไทย
มันเยอะมันกว้างมากเลยนะคะอันนี้คือ
จะมาเล่น
เข้าไปด้านในจะเป็นแปลงเกษตรนะคะ
ใช่แล้ว
แปลงเกษตรเขาก็จะมี จัดพื้นที่ทำนาปลูกข้าวอะไรอยู่ตรงนั้นนะคะ
ลีลีข้าวสาร
นี่แหละค่ะระหว่างทางนะคะก็จะมี การ จัดทำอะไรนะเป็นจัดโรงงานน้ำตาลใช่ไหมตรงนี้
จัด กาลาเล่น เรื่องงานน้ำตาลจะกินน้ำตาลให้หมด
<laughs> โรงงานน้ำตาลต้องมีวิธีการทำแน่เลยแต่แอดกาไม่ได้แวะลงไปดูนะคะตรงเข้าไปสุดเลย
ตรงก็ไปสุด
สุดด้านในเลยสวนหลังบ้านเลยนะคะที่บอกว่า
ๆ สิ
จะเป็น ที่ทำนากันนะคะส่วนตรงนี้ก็คือเป็น
ทำบ้านของพี่ดำนา
บ้านหลังหนึ่งที่จะเป็น
ปลูกอ้าวทุกมือ
<laughs> ไม่ใช่หลังนี้เขาจะขายอาหารเป็นร้านกาแฟนะคะข้างในเป็นมุมเอ๊ะจะว่าร้านกาแฟไหม
ดอกก็ทำนาเกลือ ขาย
น่าจะเป็นพวกน้ำอะนะคะน้ำแต่เราไม่แวะค่ะผู้ชมเรายัง
เกลือ ข้าวกิน อ่านกบ
ต้องการที่จะไปชมบรรยากาศแบบทุ่งนาทุ่งนาอยู่ด้านในสุดเลย
อาละ น้อยไปฟูน
เดินตรงเข้าไปเลยนะคะ
เจ้าเมียวเมียว
บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะผู้ชมนั่งถ่ายภาพวิวสวยๆได้เลยนะคะและแล้วเราก็มาเจอค่ะนี่แหละค่ะมุมปลายนามุมท้ายสวนเนี่ย มุมนี้สงบมากค่ะมองอะไรก็เขียว
เชือกมาช่วย
นี่ขนาดว่าต้นข้าวอาจจะยังไม่โตนะคะผู้ชมอาจจะยังเป็น
ถ้ายังเป็นต้นกล้าเหมือนต้นกล้าคนนี้เลย
ต้นกล้าเล็กๆอยู่นะ
ยังเป็นต้นกล้าคนนี้ไง
ถ้ามาช่วงที่ ต้นข้าวโตสูงก็อาจจะให้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะผู้ชม
อย่าง
สวยนะคะเนี่ยวิวข้างๆทิวเขาเต็มเลยล่ะค่ะน่ะ มีทิวเขาวิวทิวเขา และแล้วเราก็จะ กลับเราขอแวะที่ร้านขนมอีกสักรอบนะคะผู้ชม
เท่าไหร่นะกี่สตางค์นะสอง แต่พี่วันหนูบอกเอาชิ้นเดียว
นะคะ เผื่อว่าเราจะต้องซื้ออะไรกลับเข้าไปอีก
หนูจะไปซื้อขนมชั้นกับไอ้ขนมไอ
ไปทานที่บ้านนะคะ
้
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ติดตามที่รับการรับชมนะคะ
กดติดตาม
<laughs>
พี่ช่
กล้าพาไปขอบคุณนะคะ
องกาภัย ขอบคุณครับ